สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ พลังงานของไพ่6ดาบ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The Hermit ก็เป็นสถานการณ์ที่ บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคน ที่อยู่ในความสัมพันธ์ นะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณก็ตามนะในช่วงเวลานี้ บางทีคุณอาจจะแบบว่า มีปัญหากันอยู่นะแต่เลือกที่จะใช้ความเย็นชาแล้วก็ เลือกที่จะใช้ความเงียบนะรับมือกับปัญหา เพราะว่า พลังงานของไพ่6ดาบเนี่ยบอกให้เราได้รู้แล้วว่า บางคน การแยกกันของคุณนะนั่นก็คือตัวแทนของไพ่6ดาบ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเป็นการแยกกันชั่วคราว เพื่อทดสอบ จิตใจตัวคุณเองเพื่อตรวจสอบความต้องการของตัวคุณเองหรือเพื่อให้คุณเนี่ยได้ รู้สึกในยามที่คุณไม่มีกันนะถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ตอนนี้ที่ใครบางคน กำลังคิดตัดสินใจหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ในความสัมพันธ์ เพราะอะไรสาเหตุเนี่ยถ้าเป็น พลังงานของไพ่The Emperor นะ แล้วก็ไพ่คิงถือถ้วย ก็เป็น สิ่งที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าเป็นเพราะใครบางคนเนี่ย ล้อเล่นในความจริงใจกับอีกฝ่ายหนึ่งเอาเปรียบในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นก็คือพลังงานของไพ่The Fool แล้วก็ไพ่ The Hermit มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าการกระทำของใครบางคนเนี่ยผลักดันให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย คิดที่จะจบคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้เพราะว่า สิ่งที่เขาถูกกระทำเนี่ย มันเขาทนกับไอ้ความรู้สึกอันนี้มานานเลยนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Hangman ด้วยอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคุณจงใจที่จะแบบว่า ทำร้ายจิตใจกัน ผู้จัดต้องใช้คำพูดนี้เพราะอะไร ถ้าเป็นพลังงานของไพ่The Emperor แล้วก็ไพ่ King ถือถ้วยเนี่ย ปกติถ้าเกิดว่าเขาเป็นพลังงานของ ไพ่ในด้านบวกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่จิตใจดีนะ มีความเมตตาให้ความช่วยเหลือ กับผู้คน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามาขึ้นอยู่กับพลังงานของไพ่ที่เป็นในด้านลบ เช่นไพ่6ดาบ แล้วก็ไพ่5ไม้เท้านะ ก็หมายความว่า คนคนนี้เนี่ยอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทาง ที่ไม่ถูกไม่ควร ผู้จัดก็เลยจะต้องทายความหมายของไพ่2ใบนี้ เป็นไปในพลังงานในด้านลบ เพราะว่ามันมีไพ่ The Hermit มีไพ่ The Fool ที่ดูเหมือนว่าเป็นการผลักดันกันนะ ให้ออกจากตรงจุดนี้ให้มีการหันหลังให้กันในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็พลังงานของไพ่2เหรียญ บวกกับไพ่5ไม้เท้าเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย เขาทั้ง อดทนยอมรับทำใจ ปรับตัวแล้วทุกอย่างนะ แต่ยังไงมันก็ ไม่ได้ดังใจกับอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะอะไรเขาถือว่าเขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษ เขาถือว่าเขาเนี่ย ถือไพ่เหนือกว่ากับอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็รวมไปถึงในเรื่องของ หน้าที่การงานด้วยนะ แล้วก็ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่า ไพ่ The Emperor เนี่ยในเวลาเดียวกันเขาก็เป็นตัวแทนของ เจ้าของเจ้านายนะ หรือว่า ใครบางคนที่ตอนนี้มีอิทธิพลกับ คนคนนั้น นะ ที่ จะทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไปต่อไม่ได้ คือทนกันไม่ได้ว่างั้นนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor ที่เป็นพลังงานในด้านลบ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ นะ เขาจะทำอะไรยังไงก็ได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ทำไม่ได้นะ จะต้องอยู่ใน ใต้การควบคุม ของเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วเขารู้นี่ว่าบางที อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่แคร์ความรู้สึก กัน แล้วก็เป็นคนที่นึกถึงความสุขของคนส่วนรวมนะ นั่นก็คือลูกที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็เป็นพลังงานของไพ่ The Sun ด้วย การที่ใครบางคนจะอยู่หรือไปในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตัวฉุดเนี่ย นะก็คือพลังงานของไพ่ The Sun เลย นะซึ่งอาจจะเป็นตัวแทนของคนที่เขารัก นะ แล้วในเวลาเดียวกันไพ่ The Sun เนี่ยถ้าเป็นพลังงานในด้านลบเนี่ย ก็หมายถึงใครบางคนที่เอาแต่ใจไม่คิดที่จะเปลี่ยนหลงตัวเองลืมตัวเองนะ ไอตอนเวลาที่รักกันใหม่ๆแหมกว่าจะได้ เข้ามาอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตร่วมกัน โอ้โหแบบว่า เวลานั้นเนี่ยเขา แบบเป็นอีกแบบหนึ่งเลย นะเป็นคนที่รู้จักวางตัว นะรู้จักสร้างความประทับใจให้กับคนที่ ยามแรกเห็นนะที่แบบได้ คบกันใหม่ๆนี้พออยู่กันไปสักพักหนึ่ง ลายก็เริ่มออกธาตุแท้ก็เริ่มออกไม่ว่าคนคนนี้ นะ จะมีปัญหามีประเด็นกับคุณอาจจะเป็นในเรื่องของการงานด้วยก็ได้นะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ห้าไม้เท้านะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นตัวแทนของเจ้านายของคุณ อย่างที่บอกอะว่าคนคนนี้เขาคิดว่าเขาเนี่ย มีสิทธิพิเศษใครก็ต้องง้อเขานะ นั่นก็คือ พลังงานที่ผู้จัดต้อง กล่าวถึงนะเพราะว่ามันถ้าเกิดว่าอย่างบางคนเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการงานนะผู้จัดก็พูดไปเลยทีเดียว ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยก็อย่างที่บอกอะว่าใครบางคน เป็นฝ่ายที่อดทนนั่นก็คือ คนที่ถือเหรียญเนี่ยนะเป็นพลังงานของไพ่สองเหรียญ พยายามที่จะประคับประคองชั่งใจ นะไปตามน้ำก็แล้วปรับตัวอะไรทุกอย่างก็แล้วแต่ทีนี้ความอดทนของคนเนี่ยบางทีมันอาจจะถึงที่สิ้นสุด เพราะอะไรพลังงานของไพ่ The Sun ในเวลาเดียวกันก็อาจจะเป็นความหมายของ ใครบางคนที่บางทีเนี่ยการอดทนมันถึงที่สิ้นสุดมันก็อาจจะต้องมีการหันหลังให้กันแล้วนะ แล้วโดยเฉพาะมันมาขึ้นกับไพ่ที่เป็นไพ่ Wheel of Fortune ก็หมายถึง การเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้น จากการที่ใครบางคนทนอยู่ตรงนี้มานานซึ่งเป็นไพ่The Hangman เป็นไพ่สองเหรียญที่คุณพยายามประคับประคองเต้นแรงเต้นกาเนี่ยเหมือนกับแบบว่า พยายามที่จะเอาตัวรอด อยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ในที่ทำงานแห่งนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันถึงจุดที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณไปต่อไม่ได้ นะ ก็ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ว่าคุณทำดีที่สุดแล้วคุณอดทนที่สุดแล้วคุณจริงใจที่สุดแล้วในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานนะคนในที่ทำงานคนรักคู่ครองคุณทำดีที่สุดแล้ว เอาจริงๆเลยถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีการเลิกลาไปกันไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งดีสำหรับคุณก็ได้แต่มันอาจจะเป็นผลเสียสำหรับใครบางคนที่ประมาท กับคู่ครองประมาทกับเพื่อนฝูงประมาทกับ ลูกจ้าง นะของเขาเอง ที่แบบว่าบางที เขามีคนดีๆนะอยู่ในความสัมพันธ์มีลูกจ้างที่ดีบางทีก็ไปบ้าอำนาจกดขี่ข่มเหงเขามองไม่เห็นคุณค่ากันเนี่ยมันก็เป็น ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้เลยที่ มันอาจจะผลักดันให้ใครบางคนเริ่มที่จะหมดความอดทน ทีนี้ผู้จัดก็อยากให้คุณเนี่ย ตรวจสอบ พฤติกรรมความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเอง ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ทำกับใครอยู่อย่างนี้หรือเปล่านะหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำนะถ้าเกิดว่า คุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำการที่เขาผลักดันให้คุณออกจากตรงจุดนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งดีสำหรับคุณซึ่งผู้จัดรู้ว่าคุณไม่ได้ต้องการเลยคุณอดทนมานานอาจจะเพื่อลูก เพื่อ อนาคตในวันข้างหน้าความสุขของคนส่วนรวมอะไรก็แล้วแต่ เพราะอะไร ตัวแทนของไพ่สองเหรียญบอกให้เราได้รู้ว่าคุณเป็นคนอดทนแล้วก็ชั่งใจย้ำคิดย้ำทำนะบวกกับไพ่ The Hangman บวกกับไพ่ The Hermit คิดแล้วคิดอีกทนแล้วทนอีกอะไรแบบเนี้ยกลัวกับการเปลี่ยนแปลงกลัวที่จะสูญเสียสถานะนะแล้วก็คิดถึงของความสุขของคนส่วนรวม คือคุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่มี ความรับผิดชอบ แต่อีกฝ่ายหนึ่ง กับใช้สิ่งนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำร้ายคุณเป็นเครื่องมือในการ ต่อรองเรียกร้องเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มันเป็นลักษณะนี้เลยในความสัมพันธ์ ก็อย่างที่บอกอะว่า ถ้าเกิดว่ามันถึงวันที่จะต้องจบวันที่จะต้องเปลี่ยนแปลง คนที่เสียก็คือคนที่เอาเปรียบในความจริงใจกับอีกฝ่ายหนึ่ง คนที่ไม่เห็นคุณค่าในกันและกันคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ชอบทวงบุญคุณ อยู่ตลอดเวลา นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการเลิกลาหย่าร้างกันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาที่แยกกัน แบบเพื่อทบทวน จิตใจทบทวนความต้องการแล้วก็ เพื่อ ให้บทเรียนกับใครบางคน มันจะต้องมีการแยกไม่ว่าอาจจะเป็นแค่ชั่วครู่ชั่วคราว หรือตลอดไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่ ที่การทำตัวของคุณทั้งคู่เลยนะแล้วก็คนที่แบบว่าล้อเล่นในความจริงใจกับอีกฝ่ายหนึ่ง เดี๋ยวโกรธกันเดี๋ยวดีกัน เดี๋ยว ย้ายออกจากบ้านเดี๋ยวไปง้อกันกลับคืนมา ดีกันอีกนะเริ่มต้นกันใหม่อีกเสร็จแล้วก็วนลูปอยู่อย่างนี้ นะไอ้นิสัยเดิมๆก็กลับมาอีกเพราะอะไรเพราะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นของตายเพราะเห็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นเกมที่ไปเพิ่มอำนาจให้กับตัวคุณ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนคนนี้เขาเป็นคน ที่แบบอยู่เคียงข้าง กับคุณมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองเพื่อนฝูง ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะต้องมาเจอกับการกระทำแบบนี้คุณควรจะหาโอกาส ที่จะตอบแทนความดีความจริงใจของเขาเพราะอะไรเร็วๆนี้นะพลังงานของไพ่8ไม้เท้าบอกให้เราได้รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเอง ยังคิดว่าจะใช้ไอ้นิสัยเดิมๆการกระทำเดิมๆแล้วคิดว่าใครบางคนจะยอมทนอยู่ใต้อำนาจของคุณคุณคิดผิด นะ แล้วถ้าเกิดว่าใครบางคนที่ยังเลือกที่จะทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผู้จัดเข้าใจคุณนะ แต่คุณก็ต้องเตรียมใจกับความรู้สึกที่ว่าคุณจะต้อง อยู่ใต้ การควบคุมของคนคนนี้คุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมออกความคิดเห็นอะไรเลยนะในความสัมพันธ์นี้คือคุณจะต้อง ทนแบบนี้ต่อไปทั้งที่ หมดรักหมดศรัทธากันแล้วแต่ก็ผู้จัดเข้าใจแหละมันอาจจะมีเหตุผลความจำเป็นอะไรบางอย่างของคุณแหละ ถ้าว่าคุณจะต้องเลือกทนอยู่ตรงนี้นะ ก็ ผู้จัดก็เป็นกำลังใจให้คุณก็แล้วกัน เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอะบางคนก็ยังอดทนนะยังอยากที่จะยื้อแต่ก็ให้คุณอะเปลี่ยนความเชื่อความคาดหวังได้เลยว่า ถ้าการที่ใครบางคนเนี่ยอาจจะกลับมาง้อคุณสัญญากับคุณรับปากกับคุณ เดี๋ยวพอทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมอาจจะดีแค่แรกๆปัญหาเก่าก็จะกลับมาอีกนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะให้คุณทำใจเอาไว้เลยถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ แล้วส่วนในเรื่องการงานของคุณก็เหมือนกัน นะถ้าเอาจริงๆแล้ว ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องอดทน นะกับ ปัญหาในที่ทำงาน นะอาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานไม่งั้นก็ลูกค้า ที่จุกจิกจู้จี้บางทีคุณก็ต้องปรับตัวนะหรือไม่งั้นบางทีไหนจะเจอเจ้านายกดดันอีกเพื่อนร่วมงานไม่เป็นมิตรนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่ห้าไม้เท้า ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานนะที่คุณจะต้องปรับตัวที่คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบบ้างเพื่อให้คุณน่ะได้อยู่ตรงจุดนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องนำเอากลับไปคิดทบทวนชั่งใจให้ดีนะ เพราะนั้นก็คือพลังงานของไพ่สองเหรียญถ้าการที่คุณอยู่ตรงจุดนี้ มันยังพอมีผลประโยชน์มีผลตอบแทนก็ให้อดทนไปก่อน จนกว่าอะไรจนกว่าที่คุณเนี่ย จะ ได้งานเสริมนะหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆอะไรดีๆเข้ามา ก็ให้รอไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนออกจากตรงนี้ทั้งที่คุณยังไม่พร้อมนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ The Hermit ผู้จัดเข้าใจเลยแหละว่าคุณก็ยังไม่ได้ว่าอยากจะออกจากตรงจุดนี้แต่ว่ามันก็อาจจะมีการกระทำที่ไร้มารยาทการกระทำที่เป็นการใจดำที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ นะบางทีพลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ย ในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากให้คุณน่ะ ทน แบบว่าไปตามน้ำกับเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่าคุณจะต้องสร้างภาพบ้างถึงแม้ว่าคุณจะต้องเสแสร้ง กลายเป็นคนไม่จริงใจแต่ต้องทำเพื่อเอาตัวรอด คุณก็ต้องทำเพราะว่าคุณอยู่ท่ามกลางของคนที่ ไม่จริงใจอันนี้นะ กรณีในเรื่องของการงานของคุณแล้วก็รอจนกว่าที่คุณจะ ได้รับโอกาสที่ดีๆเข้ามาเพราะว่าพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ย นะความที่คุณอดทนอยู่ตรงเนี้ย ดวงที่มันดูเหมือนว่าคุณรู้สึกว่าคุณน่ะดวงตกทำอะไรตอนนี้มันก็ ไม่สำเร็จ แล้วก็มีแต่คนแบบว่ากลั่นแกล้งซ้ำเติม นะแล้วก็โอกาสที่คุณจะรอนะว่าเมื่อไหร่คุณจะได้มีงานใหม่มีงานดีๆเข้ามาอะไรแบบเนี้ยนะ มันอาจจะต้องใช้เวลาแต่มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไปหรอกนะความสุขความทุกข์ที่คุณมีนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ด้วย และในเวลาเดียวกัน พลังงานของไพ่2เหรียญนะแล้วก็ไพ่8ไม้เท้า เป็นสถานการณ์ที่ ไพ่อยากจะบอกให้คุณ ในช่วงเวลาเนี้ยระหว่างที่คุณรอ ความหวังรอโอกาสที่จะเข้ามา ให้คุณใช้ช่วงเวลาเนี้ย นะหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ต้องคิดให้กุ้มใจโดยการที่ว่าคุณอาจจะไปมองหา งานเสริมหรือว่าไปเรียนรู้วิชาชีพอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คุณเนี่ย ได้พบกับทางออกเพื่อให้คุณนะได้มี connection นะได้มีอะไรช่องทางที่จะ ได้หลุดพ้นจากตรงจุดนี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณเลยอย่าเพิ่งออกจากตรงนี้ทั้งที่คุณยังไม่พร้อมยังไม่ได้งานใหม่อะไรแบบนี้นะ นั่นก็คือสิ่งที่ไพ่ ต้องการให้คุณอะ ใจเย็นถ้าเกิดว่าเครียดจริงๆอย่างเก่งก็อาจจะลาหยุดไปสักวันสองวันเพื่อ ทบทวนความคิดของคุณหรืออาจจะออกไปหาความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง นะ ว่าเขามีงานอะไรที่จะพอที่จะแนะนำให้คุณได้บ้างนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ เคยช่วยเหลือใครไว้คุณเป็นคนที่จริงใจนะนั่นก็คือตัวแทนของไพ่ The Sun ในเร็วๆนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะออกไปหาความช่วยเหลือจากใครไปขอความช่วยเหลือจากใคร คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการแนะนำได้รับ โอกาสแล้วก็ช่องทางที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะหลังจากที่คุณได้รออยู่ตรงนี้มานาน มันก็อาจจะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายในเวลาเดียวกัน แต่ว่า อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่าคุณจะต้องใช้เวลาช่วงนี้ในระหว่างที่คุณทนเนี่ยให้เป็นประโยชน์ใช้สิ่งนี้เนี่ยให้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณได้เข้มแข็งแล้วก็กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะ อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณได้ทนอยู่ตรงนี้มานาน ยังไงแล้วผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ